สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พยอมก็พามาดูขนมนะคะ ข้าวของหลายอย่างเตรียมจัดไว้ไหว้สารทจีนวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน เจ้านายก็ไปซื้อของมาเตรียมพร้อมไว้นะคะ แล้วเราก็มาแพ็คมาแยกไว้ เป็นเซตเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่คือกองทัพขนมข้าวของหลายอย่างที่จะเตรียมไหว้สารทจีนแล้วก็จะแจกนะคะทุกคน แจกทั้งหมดนี่เลยนะคะ แล้วก็มาแพ็คมาเก็บนะคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากเลย เก็บเคลียร์ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้เจ้าด้วยนะวันนี้ ขนมเยอะมากนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็ไหว้สารทจีนแล้วนะคะ สารทจีน สารทไทย สารทเขมรคล้ายๆ กันนะคะ แต่ว่าอันนี้ข้าวของที่จะแจกเยอะมากค่ะทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะมาไหว้สารทจีนกันค่ะ พามาดูขนมก่อนนะทุกคน ไม่มีที่จะเก็บก็กองกองไว้แบบนี้ก่อน แต่แยกเป็นแพ็คเป็นเซตไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมาไหว้เฮงๆ ปังๆ มารับขนมกันนะคะทุกคน